เรื่องของมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยนะก็โอ้โหมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนกันตอนนี้หลากหลายรูปแบบนะครับจากทั้งในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินปัจจุบันนี้ในเรื่องของการทำเอกสารทางราชการบัตรประชาชนหรือเอกสารอื่นๆเนี่ยก็มีมาหลอกกันครับว่าสามารถทำออนไลน์ได้ผ่านทางเพจ Facebook ส่งเอกสารหลักฐานต่างๆไปเนี่ยทำให้หลายคนครับปรากฏว่าสูญเงินฮะแล้วก็ทำผิดกฎหมายไปในตัวด้วยนะครับเรื่องนี้ต้องออกมาเฝ้าระวังกันนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับย้ำเตือนประชาชนครับอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกลวงให้ทำบัตรประจำตัวประชาชนและเอกสารปลอมผ่านเพจ Facebook ทำให้สูญเสียเงินเป็นจำนวนมากจากการตรวจสอบปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่าการโฆษณาและรับทำเอกสารทางราชการปลอมดังกล่าวมีลักษณะเป็นการหลอกลวงให้ผู้หลงเชื่อโอนเงินไปให้และตัดการตัดติดต่อนะครับหลังมิจฉาชีพเนี่ยได้เงินไปแล้วครับทั้งนี้เนี่ยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานหลักครับดำเนินงานด้านทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนชี้แจงครับว่าการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนโดยเฉพาะกรณีบุคคลผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับต้องดำเนินการทางกฎหมายอย่างรัดกุมชัดเจนโดยเจ้าหน้าที่รัฐทุกกรณีดำเนินการได้ณสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นหรือสำนักทะเบียนอำเภอเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอาญาโดยรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองครับ
รัฐบาลได้กำชับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนนะคะต้องป้องกันและปราบปรามค่ะรวมถึงการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนนะคะสำหรับผู้ที่จ้างหรือผู้ที่สั่งทำเอกสารปลอมหรือผู้ใดนำเอกสารปลอมไปใช้หรือแอบอ้างให้ผู้อื่นเชื่อว่าเป็นเอกสารจริงโดยทุจริตนะคะจะเป็นข้อทุจริตนะคะคุณผู้ชมคะมีความผิดมาตราในการใช้เอกสารปลอมตามประมวลกฎหมายมีระวางโทษต้องจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ